ครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Nirvana Magnolia Channel นะครับ คลิปนี้เป็นคลิปสบายๆนะครับ เดี๋ยวแอดมินจะพามาให้อาหารปลาช่อนที่บ้านนะครับ แต่ละชนิดแล้วก็เต่าอัลลิเกเตอร์นะฮะเดี๋ยวเราดูเนี่ยฮะจ้องจะกินนะนี่มงเลยมงฝาเลยนะครับ <coughs> อันนี้ครับ อาหารเขาที่ปลอดภัยคือกุ้งชิ้นนะ กุ้งชิ้นแนะนำครับ ลูกปลาแล้วก็หนอนยักษ์ นะครับห้ามให้กินพวกเนื้อไก่เนื้อหมูอะไรไม่ดีนะครับ เพราะว่าระบบท้องเขาธรรมชาติไม่ได้กินพวกนี้นะครับ อย่าให้นะไออย่างหนึ่งที่ให้ได้คือ ลูกกบครับอันนี้ก็ชอบเหมือนกันก็เป็น frozen อะไรก็ได้นะง่ายดี อันนี้ครับก็กุ้งชิ้นนะ กุ้งชิ้นที่ขายให้ปลาแบบทั่วไปครับ ตามร้านอาหารปลาครับเดี๋ยวให้กินเลยนะนี่ นี่อยู่นี่ ปรับนี่เห็นไหม <coughs> หม่ำเลยครับ อันนี้คือตู้ ไม่ได้เปิดไฟนะฮะก็ดูสบายๆนี่จะขออีก ตัวนี้เป็น Yellow Sentarum นะฮะ นี่เห็นปะเหลืองธรรมชาติเลยไม่ได้เปิดไฟอะไร อีกชิ้นหนึ่งนี่ปรับโอ้โหไว นะฮะ โอเคครับ เดี๋ยวตัวต่อไปดีกว่านะอันนี้เป็นกวนลาวน้ำเงิมนะฮะสภาพน้ำแอดมินตั้งใจเป็นอย่างนี้นะคือให้แดดมันส่องลำไรอ่ะ เนี่ยน้องจริงเขาสวยมากแต่พอเห็นกล้องก็ตกใจนิดนึงเดี๋ยวให้กินในม้าเห็นปะนี่โหสวยมาก น้องเห็นกล้องก็ตื่นนะอ่ะ กุ้งอยู่นี่ ปรับอันนี้สวยคลาสสิก กวนลาวน้ำเงิมนะครับอันนี้คลาสสิกมาก ก็ปลาช่อนเลี้ยงตัวเดียวเขาจะดูสบายๆอย่างเงี้ยฮะเนี่ย กินปรับนี่จะระแวงหน่อยตัวนี้ไม่ชอบกล้อง น้องเขาเป็นแบบปลาธรรมชาติเลยนะ ต่อมานะครับ ตัวนี้จะเล่นกล้องดีครับ เดี๋ยวดู นี่ปลาธรรมชาติเลย ตัวนี้เป็นช่อนดำนะครับ ป่าพุนะฮะเนี่ยคลาสสิกมากๆแอดมินก็แบบชอบนะตัวนี้ช่อนดำป่าพุเดี๋ยวดูข้างตัวหน่อยโชว์ตัวหน่อยแล้ว แต่กินดีมากตัวนี้อุ้ยจะงับนิ้วฮะ เนี่ยฮะ ช่อนดำป่าพุดูใกล้ๆ เนี่ยฮะ ช่อนดำป่าพุโต๊ะแดงของจากนราธิวาสนะคลาสสิกมากเห็นไหม ครีบก็จะเป็นเทาๆปลายครีบขาวๆเงี้ยอันนี้ฟอร์มแบบโอเคสวย คลาสสิกครับ อันนี้ครับประมาณนี้นะ นี่กินแล้วก็นอน โอ้น่าจะอายกล้องนะครับ เหมือนเขาคิดว่าเราไปทำอะไร อ่ะมาเล่นมือหน่อย มาโอเคมาแล้วนี่ นี่เห็นไหม สวย นี่เห็นป่ะคลาสสิกมากตัวเนี้ย เห็นป่ะ ปลาเหมือนถ้าเรา เห็นคุณค่าเขามันก็ น่าเลี้ยงหมดนะครับไม่จำเป็นต้องไปแพงเวอร์อะไรนะขอให้เราชอบเขา ผมชอบความเป็นธรรมชาติเขาอะมันดูคลาสสิกดีเนี่ยเห็นป่ะเล่นกับมือ นะครับเล่นกับมือดีเลยนะเห็นไหม เนี่ยเล่นมือดีเลย นะครับ คลาสสิก เดี๋ยวผมให้เขาอีกชิ้นหนึ่งแล้วกัน นะฮะ มาดูเขาจ้องนี่ด้านบน จะได้โตไวๆนะอ่ะ ครับนี่อยู่นี่อยู่นี่ โหไวนะ นี่ เนี่ย อันนี้จะเลี้ยงเป็น backwater ก็ได้ครับเพราะว่าที่ป่าพุแบบเขาก็ เป็นแนวแบบน้ำจะเป็นค่อนข้างจะเป็นกรดเลยนะเพราะว่า มีการทับถมของเศษใบไม้อย่างเงี้ยครับใบไม้แห้งอย่างเงี้ยครับ เนี่ยคลาสสิก จะใส่ backwater ก็ได้เดี๋ยววันนี้แอดมินว่าจะเปลี่ยนน้ำเขาด้วย อ่ะโอเคครับเดี๋ยวค่อยเปลี่ยนน้ำถ่ายการโชว์กินไปก่อน ครับหลังจากทำการเปลี่ยนน้ำนะครับแอดมินก็ได้เนี่ยฮะ นำ backwater นะครับยี่ห้อ เอซูนะครับเนี่ยครับ ว่าจะใส่ทำให้น้ำเป็นกรดหน่อยครับเพราะว่า ธรรมชาติเขาอยู่น้ำเป็นกรดหรือว่าใครอยากจะเลี้ยงเป็นน้ำใสก็ได้นะครับผมแต่แอดมินลองใส่ให้ดูความแตกต่างครับเดี๋ยวลองหยด ก็หยดกะคร่าวๆไปเอาให้น้ำแบบเป็นสีชานิดนึงนะฮะ อันนี้ครับใส่ไปแล้ว นะฮะ นะครับสวยนะนี่ รอนิดนึงเดี๋ยวน้ำเขาก็เปลี่ยนสีครับ เพิ่งหยอด นะครับก็ปรับ เห็นไหมปรับเป็นสีชาแล้ว เดี๋ยวให้รางวัลเขาหน่อยฮะนี่ปรับสีชาอ่อนๆ ให้รางวัลเป็นหนอนยักษ์ เอาสักตัวหนึ่งแล้วกันนะเพราะว่าเมื่อกี้เพิ่งกินกุ้งชิ้นไปสองแล้วพุงเริ่มกลางแล้วเห็นไหม โดนกุ้งชิ้นไปสองตัวไอ้สองชิ้นเริ่มกลางแล้ว อ่ะ นะครับ อ่ะ เดี๋ยวให้กินนะครับหยอดดู ปรับนี่เห็นไหม นะครับ นะครับ ก็อย่างที่บอกกับอาหารเขานะครับปลาช่อนกินเหมือนปลามังกรเลยนะครับ ให้ลูกกบแช่แข็ง กุ้งชิ้นนะครับ หนอนยักษ์ ลูกปลาก็ได้แล้วแต่นะครับ แต่แอดมินจะให้กุ้งชิ้นกับหนอนยักษ์ เป็นหลักแต่จะให้กุ้งชิ้นมากกว่า หนอนยักษ์เป็นประมาณเหมือนเสริมครับ อันนี้ครับ เห็นไหมสวย เขาจะเป็นครีบสีออกเทาๆที่บอกอะแล้ว ก็มีขอบตัดขาวด้วยโหคลาสสิกมากๆ ช่อนดำป่าพุโต๊ะแดงเนี่ย อันนี้ก็จากอาจารย์แบงค์เหมือนกันนะนี่ สวย นะฮะสวยมาก เนี่ยเห็นว่าคลาสสิก คลาสสิกสุดๆครับสวยเนี่ย ให้กินพอประมาณนะเดี๋ยวท้องโยไม่ดี เดี๋ยวจุกเกิน นี่ฮะ เห็นไหมครับ คลาสสิกสุดๆ ใครจะเลี้ยงแบบมีขอนไม้จมวางก็ได้นะ ก็ทำให้ดูเป็นธรรมชาติมากขึ้น ตัวนี้นิสัยดีครับขนาดอยู่ตู้ล่างเขายังไม่กลัวคนเลย ปกติถ้าบางตัวอยู่ตู้ล่างอ่ะเขาจะกลัวคนนะ ปลาช่อนถ้าให้ดีเลี้ยงระดับเสมอตัวคนนะดีเขาจะไม่กลัว อันนี้ฮะ ตัวนี้คลาสสิกอ่ะ นะฮะประมาณนี้กันนะครับ สวยๆ ต่อมาก็ช่อนข้าหลวงสุราษฎร์นะครับ อันนี้ก็ตัวเมียนะนี่ ตู้แบบโดนแดดลำไดไม่ได้ขัดนะครับ เพราะว่าเน้นธรรมชาติเดี๋ยวเอาไว้ว่างๆค่อยขัดแล้วโชว์ปลาดีๆอีกรอบนึงนะนี่ ตาแดงนะข้าหลวงสุราษฎร์อันนี้ก็สวยนะนี่อ่ะกินแล้ว กินปรับนี่เห็นป่ะ ช่อนข้าหลวงสุราษฎร์นะครับ มันคลาสสิก อาจจะมองลำบากนิดนึง เดี๋ยวดู top view นี่ นะครับนี่เห็นไหม สวยเลยเห็นไหม คลาสสิกครับช่อนข้าหลวงสุราษฎร์ นะฮะ โอเคเดี๋ยวเปิดดู top view ดีกว่า อันนี้ฮะ เดี๋ยวจะหย่อนไปอีกตัวนะฮะ นี่ปรับเห็นไหมโอ้ นะครับ คือปลาช่อนผมจะเลี้ยงแนวป่าๆหน่อยอะนะฮะ ให้มันดูทนๆหน่อยอะ เอาไว้ว่างๆค่อยขัดตู้แล้วใส่ๆมารีวิวการโตอีกของน้องอีกทีฮะ เนี่ยตาแดงสวยเลยแหม มันคลาสสิก อ่ะแล้วจะงับมือเอานะ <laughs> อ่ะโอเค อ่ะประมาณนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวไปอีกตู้หนึ่งนะฮะ ต่อมาอันนี้เป็นงูเห่าสาวินนะฝั่งพม่าสวยมากตัวนี้ เห็นไหมเนี่ยน้องก็ขั้นตู้อยู่กับช่อนงูเห่า red คาติงันนี่ คาติงันเดี๋ยว น้องยังกลัวอยู่อ่ะ เพราะว่าเดี๋ยวค่อยให้กินอ่ะเอาตัวช่อนนี่ก่อน นี่ นะฮะเห็นป่ะดูลายดิ งูเห่าสารวินฝั่งพม่าสวยนี่เล็กคาติงังโผล่นี่อ่ะ คาติงังเขายังเด็กอยู่ นี่ป่ะนี่ เดี๋ยวดูงูเห่าสาวินพม่ากินก่อนนี่ดูลายดิโหเห็นป่ะ เนี่ย เห็นลายเขาไหมครับ ลายจัดจ้านจริงๆขนาดตัวยัง คิดว่าตีไปประมาณ10 นิ้วแล้วกันนะตัวยังไม่ถึงฟุตลายก็มาแล้วอะ มาจากอาจารย์แบงค์ตัวนี้โอเคฟิชนะครับนี่โฆษณาให้อาจารย์แบงค์เลยนะครับ เดี๋ยวเอาโชว์ให้กินนี่อ่ะ ปรับนี่เห็นไหม ตู้ก็ยังไม่ได้ขัดเหมือนเดิมครับ แต่ดูลายแล้วดิถ้าเนี่ยเดี๋ยวอีกหน่อยขยายตู้ใหญ่สวยเลยตัวเนี้ยฟอร์มดีมาก นะฮะ เดี๋ยวอีกตัวหนึ่งลูกมา น่ารักดี สวยสง่าเลยตัวเนี้ย ดู กิน ปรับนี่เห็นไหม สวยนะครับเป็นปลาที่หาค่อนข้างยากเลยนะฮะถ้าลายอย่างเงี้ยดอกจันก็เท่ากันสองฝั่งด้วย เห็นไหม สวย นะฮะ สวยมาก ตัวเนี้ยตัว ว่าตัวท็อปเลยอ่ะถ้าเขาโตแบบโอ้โหว้าว อ่ะเคาะตู้เล่นแบบอินโดหน่อย แต่เคาะเบาๆ <laughs> สวยตัวนี้สุดยอดยิ่งโตยิ่งสวยอะเอาเงี้ย ต่อมาเลดคาติงังนี่อันนี้อาจารย์แบงก์ก็บอกว่า ปลาก็ไม่ได้มาง่ายๆนะครับ นะฮะ ปลาก็ไม่ได้มาง่ายๆอ่ะให้กินหน่อย คือมีเก็บไว้ไม่กี่คนน่ะก็มีผมกับคุณโอบอะเนี่ยเห็นไหมตัวนี้สวย แต่เรื่องสีปลาแดงจะค่อนข้างมายากกว่าปลาเหลืองนะ เดี๋ยวให้กินหน่อยกุ้งก็ใหญ่ไปก็กินได้อ่ะนี่เห็นไหมกินไวแล้วเคี้ยวอะ เคี้ยวครับนี่ อ่ะค่อยๆขย้อน ถ้าตอนแดงเดี๋ยวต้องอัดไฟของอโลพัสครับไฟสีแดงอ่ะรับรองสวยแน่อันนี้มันเลี้ยงไปก่อนอ่ะ กันตู้ไปก่อนนะเพราะว่ามันหลายตัวเปลืองตู้ <laughs> จริงนะปลาเนี่ยข้อจำกัดคือตู้มันเยอะมันก็จำกัดนะฮะก็เลยกั้นไปก่อน เอาไว้ให้เปลี่ยนตู้ให้ ตัวนี้ก็น่าจะอยู่ได้ดีขึ้นอ่ะ นะครับ นี่ฮะ เลดคาติงงัน นี่เห็นป่ะ อ่ะต่อมาตัวนี้ครับ อ่ะตัวนี้นะตู้ไม่มีออกเลยนะครับอ่ะ เป็นลูกช่อนครับเลดกาปูวัสนะครับ อ่ะบางคนก็เรียกว่าคาปูอัสแต่จริง ผมดูใน Google เนี่ยเขา เรียกว่าเมืองกาปูวัสนะครับกาปูวัส ของอินโดนีเซียนี่ตัวนี้บ้างดีครับเป็นปลาแดงเหมือนกัน ต้องรอให้เขาโตอ่ะ ตัวนี้ เดี๋ยวค่อยให้กินที่หลังแล้วกันอ่ะ เพราะว่ากุ้งในมือตอนนี้มันค่อนข้างใหญ่อ่ะไม่เป็นไร นะครับไว้ก่อนเอาดูแค่ฟอร์มพอ <coughs> อ่ะ เนี่ยครับ ดูแค่ฟอร์มเขานิ่งๆอ่ะตู้ไม่มีออกนะอยู่ได้ อ่ะโอเคครับต่อมามาดูตัวนี้นี่ ตัวนี้ไฮไลท์เลยนี่ ดูดิ นี่ ตัวนี้ไฮไลท์เลย มา นี่ครับ นี่ดูหน้าเขาเห็นไหมนี่ดูหน้าเขาดิ โอ้โหเต่าอัลลิเกเตอร์นะฮะ นี่ถ้าใครไม่เชี่ยวชาญ ก็ระวังเรื่องนิ้วกันนะฮะ ต้องมีเทคนิคมีจังหวะนะไม่งั้นนิ้วคุณหายแน่ ตัวใหญ่ไม่เหลือ อ่ะ นะครับ วันนี้เหมือนเขาอาจจะกลัวกล้อง ปกติผมเรียกมาเขากินกุ้งกระจายอ่ะตัวนี้อ่ะมาแล้วมาแล้วไม่รู้ว่ามีกุ้งแล้วอ่ะปรับนี่เห็นไหมกินแล้ว นี่ เอาเลย หาอีก ปรับนี่เห็นไหมตัวบึ้มอ่ะ เนี่ยฮะ อ่ะประมาณนี้ครับผม โอเคครับถ้าชอบแนวนี้ก็บอกด้วยกันนะเป็นการโชว์ สัตว์ที่บ้านอาจจะผมลองอุ้มตัวนิดนึงกัน อุ้มมาดูเล่นๆแบบแค่สะกิดอะนะนี่เห็นไหมดูความใหญ่โหเนี่ยปึ้มเลยอ่ะ มันไม่ยอมด้วย อ่ะ ประมาณนี้กันครับอารมณ์ไม่ดี ครับแอดมินก็ได้ทำการ นะครับถ่ายน้ำนะเดี๋ยวกำลังเปลี่ยนน้ำก็ดูตัวนะครับดู หน้าดิโห เนี่ยยังโหด เนี่ยโหแรงเยอะมาก นะครับ แรงเขาเยอะมาก เดี๋ยวดูหน้า นะครับประมาณนี้ครับเนี่ยเห็นไหม อารมณ์ไม่ดีครับ <laughs> เหมือนเขารักสันโดษ เนี่ยเห็นป่ะ เนี่ยโอ้โห นะฮะ เนี่ยเห็นป่ะนี่มาแล้วนี่ โอ้โหเนี่ยครับประมาณนี้ดุมาก นะฮะ อ่ะเอา เนี่ยครับ อ่ะโอเคครับ นะฮะ โอเคครับไม่กวนน้องแล้วน้องอารมณ์ไม่ดีอ่ะประมาณนี้นะครับนี่ประมาณนี้ เดี๋ยวลองดูดิอ่ะ อยากให้เห็นตอนเขาอ้าปากอ่ะมันอลังการ เนี่ยฮะเนี่ยเห็นไหมเนี่ย ให้เห็นถ้าอ้าปากหน่อยเนี่ยอลังการไหมเนี่ย ดูดิฮะ ปากก็เหมือนครีมอ่ะครีมปากนกแก้วอย่างเงี้ย แต่ดูอ้าดีเนี่ย เห็นป่ะ เนี่ยยังโหดเนี่ย เห็นไหมเนี่ยมีหนอนด้วยเห็นป่ะหนอนคือลิ้นเขาล่อปลาให้มาแล้วกิน แล้วก็กินปลาตัวนั้นเลยเห็นไหม เนี่ยยังโหด อ่ะโอเคครับได้มุมแล้วอ่ะครับ อ่ะถ้าชอบคลิปแนวนี้ก็บอกด้วยนะครับอ่ะโอเคฝากกดไลค์กดซับกดแชร์นะครับบ๊ายบายนี่สุราษฎร์ ก็ให้ดูสั้นๆคร่าวๆนะอ่ะ โอเคครับบ๊ายบาย ยังไม่ได้ขัดตู้เลย หิวว่าสิหิว กินจุเนี่ย อ่ะอีกอย่างหนึ่งช่อนอย่าไปให้กินมากนะครับเพราะว่าเดี๋ยวหุ่นเขาเสีย ให้กินพออิ่มครับหุ่นเสียท้องโย้หรือว่าสีไม่ขึ้นไม่ดีครับมันต้องเลี้ยงดองๆหน่อยให้กินกำลังดีนะ อ่ะโอเคครับบ๊ายบายตาแดงเลยบ๊ายบาย